ชาวบ้านนะครับก็ มาขนของจากข้าวสารที่เนี่ยครับข้างหลัง store ของ Big C นะครับ ก็ นะครับ ข้าวสารที่มีพนักงาน Big C กันทั้งนั้นเลยเราเป็นคนสั่งซื้อ เต็มเลย คือต้องเคาะ คือวางไปเฉยๆไม่ได้ต้องเคาะด้วย ให้มันเรียบ เพื่อที่จะเรียงได้เราก็จะได้ turn ได้สูงๆ
คือกล้องสุดเสีย
เยอะมากเลยครับ เดี๋ยวมาถ่ายอีกที นี้ข้าวก็มาถึงที่บ้านกำนันแล้วนะครับ ก็ โอ้โหถุงละ5 กิโลเลยนะ นี่เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวกำนันก็แจกจ่ายอีกทีนึง ส่วนรถคันอื่นๆก็กำลังมานะครับ โอเค
อยู่บ้างนะครับเพื่อพวกเรา
Baik, lalu tu amo dua terima kasih ขอบคุณอาจารย์ Mamat และก็น้อง Mamat ครับ วันนี้กำนันอยากจะทยอยครับเข้าข้าวสารให้ชาวบ้านนะฮะโอเคครับ Ya dah, dah nak ke baik ni. Apa baik ni? Ni tak meni nak mula bismillah bagi beras ni. Tapi kecik sana yang untuk ni kecik sia-sia lah. Jangan buat tu bagus. Jadi mari semua orang itu dia dua dah lu habis tak bagus mana.